กินข้าวครับทุกคน วันนี้มีต้มขาหมูนะ เป็นคากิมันพี่น้องนะ คากิพะโล้ อันนี้แกงพริกพี่น้อง แกงพริกปลาส้มล่มนะ แต่ว่าอันนี้ที่บ่าวตักมานี่มันเป็นปลากดพี่น้องเออ กินง่ายดี ก้างมันน้อยพี่น้อง ทำคลิปกินร้อนๆ หน้าเตาไปคลิปหนึ่งแล้วพี่น้องนะ มาครับทุกคน ลูกเนียงอ่อน ไปได้ลูกเนียงอ่อนในลาดตัวอาทิตย์เนาะ ไม่ได้กินหลายวันเลยพี่น้องเนี่ย เนื้อมันหรอยจริงปลากดพี่น้องเนอะ ไอ้นี่มันเป็นปลากดสองน้ำนะ ขาหมูที่ชอบว่าเพื่อนก็อยู่ตรงคากีตรงปลายตีนปลายเท้านี่แหละพี่น้องเออ กขอบคุณทุกการรับชมครับผม กินข้าวให้ร้อยกันทุกคนพบกันไม่คลิปหน้าลาวพี่น้องนะมีอะไรมากินกันลาวมีเมนูอะไรมาทำกันลาว <coughs> จองมาก็เป็นจองทำกับข้าวนี่แหละพี่น้องเออมีคลิปกินคลิปตำนะมีคลิปใต้อย่างอื่นเพิ่มไปมั่งก็ไม่มากพี่น้องสำหรับวันนี้บ่าวลาไปก่อน